บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศรอลีศอดรีวะยัสซิลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้บทบาทหน้าที่แก่ผู้ศรัทธานั้นเพื่อที่จะเป็นตัวแทนบนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือ คุณสมบัติสำคัญ ผู้ที่จะทำงานอิสลามที่พึงมี ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์อาลาอิมรอน ซึ่งมีใจความว่า กุลอิงกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสไว้ว่า กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดถ้าหากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงรักพวกท่านและก็จะทรงอภัยในความผิดของพวกเจ้า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยและก็เป็นผู้ที่มีความเมตตา นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะบอกให้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้ที่ศรัทธาที่จะเป็นบุคคลที่ทำงานอิสลามนั่นก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่มีความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่า เมื่อเรารักอัลลอฮ์แล้วเราก็จะต้องปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถูกส่งมาเพื่อต้องการที่จะให้เป็น แบบอย่างในทุกๆมิติของชีวิตเพราะฉะนั้นการที่เราได้ปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหมายความว่าเรากำลังนำความสัจธรรมและก็ความถูกต้องมาอย่างบนแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฉะนั้นการที่เราเป็นผู้ที่จะทำงานอิสลามนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจกับเพื่อนมนุษย์นะครับเป็นที่ยอมรับเป็นที่เชื่อถือของ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อที่จะให้เขานั้นมีความ เชื่อมั่นในตัวของเราด้วยกับการที่เรามี แบบอย่างสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อยู่กับการดำเนินชีวิตนั้นเป็นผลที่จะทำให้ผู้คนนั้นมีความเชื่อมั่นในตัวของผู้ที่จะทำงานอิสลามนั่นเอง ฉะนั้นเรามาดูถึงคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่ทำงานอิสลามมีอะไรบ้างประการที่หนึ่งก็คือเราจะต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันแน่นอนว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมย่อมที่จะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะมีการทะเลาะอาจจะมีการ ไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างนะครับการที่พี่น้องของเราไม่เข้าใจก็จำเป็นที่เราจะต้องให้เขามีความเข้าใจการที่เขาอาจจะไม่พอใจกับเราเราก็จะต้องให้อภัย กับพี่น้องของเรานะครับเพราะการที่เราให้อภัยกับพี่น้องนั้นสักวันหนึ่งเขาก็จะเป็นผู้ที่ ได้เป็นผู้ที่เข้าใจหลักการของศาสนาอิสลามประการที่สองก็คือเราจะต้องมีความรักกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนว่าการที่เราทำงานอิสลามนั้นเรามีจุดมุ่งหวังเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องของเรานะครับมีความเข้าใจในศาสนานะครับบางครั้งอาจจะ ได้รับการ ตอบโต้ในสิ่งที่ ไม่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าการทำงานอิสลามของเรานั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั่นก็หมายความว่าเรานั้นจะเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นและก็มั่นคงในการที่จะเป็นผู้ปฏิบัติความดีเพราะเรารักเพื่อนมนุษย์นั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองก็คือเราจะต้องมีความเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเพราะการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาตินั้นจะทำให้เรานั้นเป็นบุคคลที่สามารถ ได้เข้าไป พูดคุยในเรื่องราวของอิสลามเข้าไปช่วยเหลือกับพี่น้องก็จะทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่ญาติพี่น้องนั่นเอง ประการต่อมาก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่ให้สลาม เพราะการให้สลามนั้นเป็นสิ่งที่จะสร้างความผูกพันความศรัทธามั่นความรักมั่นให้เกิดขึ้นในหมู่บรรดาผู้ศรัทธาเพราะเราต่างให้ความ สลามัตความ ที่ดีซึ่งกันและกันประการต่อมาก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับกับบรรดาผู้ศรัทธานั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนซึ่งจะทำให้เขานั้นมีความ เชื่อมั่นเป็น และก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เขานั้นได้รับอิสลาม ประการต่อมาก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละเพราะการเสียสละในการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นจะเป็นผลทำให้นั้น ผู้ที่เราช่วยเหลือนั้นเขาจะมีความรักและก็มีความ สบายใจใน การมีชีวิตของเขาใน ในระดับที่เขามีอยู่ประการต่อมาก็คือเราจะต้องมีความ รักษาสัญญาอันนี้เป็นถือว่าเป็นอามานะห์ที่มีความสำคัญของผู้ศรัทธาที่เราจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาในการที่จะให้กับพี่น้องของเราประการต่อมาก็คือเราจะต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่านอย่าได้มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่าการพบพี่น้องของ ของเขาด้วยกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะก็ตามนะครับนี่คือคุณสมบัติบางประการที่จะนำมาเสนอให้กับพวกเราได้รับทราบในการที่จะทำให้ ผู้ที่เราได้ อยู่ด้วยเขาจะได้มีความเชื่อมั่นในตัวของเราดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าลายุมินูอะฮะดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอาคีมายุฮิบบุลินัฟซีจะยังไม่อีมานแก่คนหนึ่งคนใดจนกว่ารักที่จะให้กับพี่น้องเหมือนกับรักตัวเองเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะ ให้กับพี่น้องในสิ่งที่ดีเหมือนกับเรามีความอยากที่จะให้กับตัวเองก็ขอฝากเตือนตัวผมและพี่น้องว่าบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์